งดงาม และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าของเมืองที่เคยรุ่งเรือง นั่นคือสิ่งแรกที่เข้ามาในความคิด ผมเริ่มเดินชมไปรอบๆพระปรางค์สามยอดอยู่พักใหญ่ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือแค่บังเอิญ แต่รอบๆบริเวณนี้ ไม่มีลิงให้เห็นเลยสักตัว ทั้งที่ในความทรงจำของผม ลพบุรี คือเมืองที่มีลิงอยู่มากมาย แต่พอมองไปไกลๆ บนตึกอีกฟากถนน ก็ยังคงเห็นเงาของพวกมันอยู่เหมือนเดิม พระปรางค์สามยอดที่ผมมาในวันนี้ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะบางส่วนกำลังถูกบูรณะ เลยทำให้ผมไม่ได้เห็นความงดงามของที่นี่ทั้งหมด แต่ในใจผมก็คิดไว้แล้วล่ะ ว่าการเดินทางมันไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอน